สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนนะครับ มื้อนี้ก็มาพบพ้อกันอีกคือเก่าครับกับผมบ่าวหน่อยหลอยกินครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมากินต้มอึ่งแม่ไข่ครับ ฝนตกเมื่อคืนนี้ครับ <laughs> ฝนตกเลยได้อึ่งมากินครับ มามื้อนี้มากินกับน้อง
นิสุ
น้องนิสุนะครับ บ่ต้องเว้าหลายยายห่างครับก่อนสิลงมือกินก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับผมบ่าวหน่อยหลอยกินนำเด้อครับขอบคุณหลายๆครับสำหรับการติดตามและก็การรับชมเป็นหยังคือเบาเร็วแต่ผมว่าเร็วฝนกำลังโปรยลงมาครับฝนกำลังย้อย <laughs> ติบเข่าครับอุ้ย ฝนตกมาสุกเอ้า เสียงฝนตกมาแล้ว เอาสุกเขา เอาเป้า ฝนตกค่ำ มื้อนี้ก็ได้ต้มอึ่งมาฝากพี่ ฝากน้องอีกคือเก่าครับเบิ่งครับไข่เน้นๆ ต้องเอาใส่มันออกก่อนเนาะ ตอนมันก็สิมี ใส่มันนำ เปื่อยๆเลยครับ ไข่ เน้นๆ ฝนก็ตก ถูกมั้ง เอาใส่มันออก ลืมผ่า โอ้ยหิวข้าวจนสั่นครับ เปื่อย สุกตัวมันไข่ ใส่มันออกก่อน นวดใส่มันออกกันเด้อ ใส่แล้วมันแยะ ใส่ออกก่อนครับ ใส่มันแยะ
ขา
น้ำต้ม น้ำแดงจึ่งขึ่งเลย <laughs> มือสั่นเลย หิวข้าวแฮง กัดติดโตเลย บ่ต้องเอาไส้ออกเลยตัวนี้
ใส่
แหย่เนาะ เหนียว แซ่บบ่
ตับ
ใส่ใบบักขามอ่อน บักขามอ่อนก็มีบ่หลายครับ ใส่บักขามเปียกเข้าไปนำ พอดีเลย ส้มๆ จักหน่อย มาเด้อครับ
หาอยู่
มาแซ่บๆ นำกันครับผม <laughs> เบิ่งเด็ดสู้กิน
ยาวกัน
แบบเปื่อยๆ ตอนหิวเลยเป็นสั่นๆใส่ แจ่วพริกเผาครับ พริก เอามาเจียวใส่น้ำมัน เบิ่งไส้มันนำเด้อ
ใส่ไข่
หืม
ไข่
บ่จักไข่เขียดบ่
จัก
เอาไข่มาเฮ็ดหยังบัด น้ำ แล้วนี่ก็ท้องมันก็ให้ ตัวอ้วนๆ ไข่ สิมีไส้มันครับ นี่ ไส้มัน
นี่ป๊าป๊าหนูกินอีหยัง คือจั่งหนูยำขี้ดินแท้
ไส้มันครับ มันแย่ๆ หนูก็เอาออกก่อน <laughs> แซ่บแฮง แซ่บหลาย ร่างหิวข้าวแบบ <laughs> เส้นสั่น กินจนบ่ปากบ่เว้าเลยเนาะสุ <laughs> นี่จูกินบ่เป็นครับ บ่เคยกินจักเทื่อเหมียว ครั้งแรกของน้องนิสุ แซ่บบ่อีหนู
แซ่บ ขา
หาหยังมัน คำสุดท้าย ท้ายสุด
บ่แกะกินหยัง
อืม
นี่เปลือก
อึ่งยังสิมีเปลือก เหมือนกับน้ำต้มยำแซ่บแซ่บกว่าสุดก่อนครับ ไข่กับพอดีถือฝนใหม่พอดีเลย สุดก่อนสงสัยสิเป็น อึ่งหยังบุ อึ่งเลี้ยงบ่จักสุดนี้ เสืออยู่ในบาท ไข่ก็จะแบบนุ่มๆแซ่บ เอาละครับ สุดท้ายนี่ก็คือเก่าครับกับฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับผมบ่าวหน่อยลอยกินนำเด้อครับขอบคุณครับ บ๊ายบาย แซ่บแห้งครับ